สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมช่องขุนช้างสะพานบุญอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้จะพามาดูน้องใบบุญนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ กับแม่เหมยนะคะ พามาดูน้องใบบุญเล่นโคลนนะคะ ตอนนี้ถูตัวแล้วนะคะ ปะโคลนเต็มตัวแล้วก็ไปถูตัวแล้วนะคะ ดูนะคะทำตามแม่เหมยนะคะ ฝึกตามแม่เหมยก็ทำลูกก็ทำตามนะคะ นะคะเรียนรู้ตามแม่เหมยนะคะแม่เหมยถูน้องใบบุญก็จะถูด้วยนะคะ <laughs> เนี่ย ดูน้องใบบุญนะคะ ถูแม่แล้วนะคะถูแม่เหมยแล้วนะคะ ถูเลยลูกถูตามแม่แล้ว ไหน เล่นเล่นคนเดียวเลยลูกเล่นคนเดียวแล้ว พอดีพ่อกี้ยังไปตัดหญ้าอยู่นะคะ กำลังออกไปตัดหญ้าเมื่อกี้ค่ะ มาทางนี้ลูก นี่แม่เหมยอยู่นี่ลูกมาแล้วมาแล้ว ดูค่ะถู โอ้โหถูละถูละ ให้เขาทำตามแม่นะคะดูสิคะดูสิคะโอ้ยปัดต้นสับปะรดนะคะ ทานยังไม่ได้ลูกเนี่ยเป็นการฝึกตามแม่นะคะเห็นแม่ทำอย่างนี้หนูก็ทำอย่างนี้นะคะ อ๋อ แม่เหมยทำอย่างนี้เหรอคะโอ้ทำอย่างนี้อย่างนี้ กินได้ กินได้แล้วก็ทำอย่างนี้โอ้โห เหมือนคนกำลังโมโหเลยใบบุญ โอ้หนูอยากเล่นละหนูอยากเล่นละเออทำตามแม่นะคะแม่เขา หยิบสับปะรดแล้วเขาจะปัดดินออกนะคะจะทำแบบนี้ค่ะน้องใบบุญก็จะทำตามนะคะ <laughs> ความซนของเด็กดื้อนะคะ หนูน้อยใบบุญของเรานะคะซนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ควานกี้ก็เริ่มกลัวแล้วนะคะพ่อกี้เริ่มกลัวน้องใบบุญ <laughs> รับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว ขาทำอะไรนะขานะ เอ้าเอ้าเอ้าติดละติดละจะลงได้ไหมจะลงได้ไหมโอ้ลงได้ละ สนมากๆเลยนะคะ เล่นตรงนี้อีกแล้วนะคะ ดูเด็กน้อยเล่นดินนะคะ เล่นคนเดียวก่อนนะคะเพราะกี้ไปตัดหญ้าอยู่นะคะ <laughs> เล่นได้นะคะแต่ห้ามมุดข้อออกมานะคะหนูใบบุญถ้ามุดออกมาเมื่อไหร่ละบ้านแตกเลยนะคะ เอาละเอาแล้วนะคะเนี่ยเป็นความสุขความร่าเริงของช้างน้อยนะคะที่ได้เล่นดินนะคะ ดูสิคะท่าเล่น <laughs> เป็นยังไงคะเหนื่อยหรือยังลูก เหนื่อยหรือยัง <laughs> ตูดชี้ฟ้าเลยนะคะ เล่นเสร็จแล้วก็จะถูนะคะ จะทำให้ผิวเขาดีนะคะถ้าได้เล่นโคลนเล่นดินนะคะ ผิวจะไม่แห้งนะคะ อาบน้ำเหมือนกับไม่ได้อาบเลยนะคะเปื้อนกว่าเก่าอีกนะคะ ธรรมชาติของช้างนะคะเขาจะเล่นดินปะโคลนไว้เพื่อไม่ให้ ยุงนะคะยุงกัดนะคะโหวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ สนนะคะสนมากเลยนะคะไปอีกแล้วรอบแม่เหมย2-3 รอบแล้วนะคะ ไปไหนแล้วไหนไหนอะโอ้โหนู่นนะคะ <laughs> วิ่งอ้อมคอกเลยนะคะ วิ่งออกกำลังกายนะคะจะได้สดชื่นนะคะ จะได้แข็งแรงนะคะดูนะคะวิ่งเสร็จก็มาโชว์เลยนะคะโชว์ความแข็งแรงให้ดูนะคะปีนเลยนะคะ ไหนไหนไหน ใบบุญ จะวิ่งอีกหรือเปล่าคะ แรงแม่ ขออนุญาตเอาสับปะรดให้แม่เหมยทานก่อนนะคะ จะปีนต้นไม้หรือเปล่าคะน้องใบบุญ โอ้ถูนะคะถูเหมือนแม่เหมยเปี้ยเลยนะคะ แข็งแรงสดชื่นแล้วนะคะรู้สึกว่าจะสดชื่น เนื้อตัวนี่จะสดใสแล้วนะคะจะสดชื่นและได้เล่นน้ำนะคะ ได้อาบน้ำกับแม่เหมยนะคะวันนี้ ดูสิคะถูและถูอีกนะคะ สงสัยจะอยากกินหญ้ากับแม่เหมยแล้วนะคะ อยากกินสับปะรดแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ที่คอยให้ความช่วยเหลือแล้วก็ที่คอยให้กำลังใจนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปของน้องใบบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขุนช้างสะพานบุญด้วยนะคะ เพื่อจะได้มียอดคนติดตามได้เยอะนะคะ จะได้มีโฆษณา ได้ค่าขนมของน้องใบบุญนะคะ วันนี้น้องใบบุญก็ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ